สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ ก็จะเป็นการรีวิว ID ที่ 091 นะครับ ตัวนี้เป็นยศ 3 ดาวน้ำเงินนะครับ ต้องบอกว่าเด็ดดวงเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ ID นี้นะ 091 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสถิติกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะ ชนะ 95,000 นะครับ แพ้ 34,000 VR 73% นะครับ kill death 2.3 mission 8,200 นะครับ ความแม่น 4% survive 66% headshot 101,000นะครับแสนกว่าแหละนะ ของแต่งตัวเหลือก็เหลือเยอะเลยนะครับ 23 วันนะ ก็ประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ เป็นเซต speed 2.6 นะฮะ นี่วิ่ง 2.6 นะครับ ไวมากนะฮะ ก็เหลือเยอะนะ 3 อาทิตย์นะฮะ เล่นได้ยาวๆ ปืนกระบอกแรกก็จะพูดเป็นบางปืนแล้วกันนะครับ เพราะว่าปืนก็นะ มีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับปืนใน ID นี้สำหรับคนที่ชอบปืนเยอะๆนะฮะ ยศสวยๆ สถิติสวยๆ ตัวนี้ก็พลาดไม่ได้นะฮะ กระบอกแรกก็เป็นบวก 10C เป็นสไนเงินเอฟเฟกไฟนะฮะ M เงินบวก 10C เช่นกันนะฮะ เป็นเอฟเฟกสายฟ้านะฮะ บวก 6 แชมเปี้ยนนะครับ อ่ะ ปืนก็เดี๋ยวรบกวนดูตามไปตามนี้เลยแล้วกันนะครับ มี Dark Dragon M4 นะฮะ Lavana Green M4 Lavana PSG1 นะครับ Origin Market นะฮะ สไนเหรียญนะ Infinity Road M4 นะครับ Hydro Kuti นะครับ ก็ปืนก็ที่เลื่อนๆมานี่ก็มีปืนแรอยู่หลายกระบอกเหมือนกันนะ มี AK 5,000 ให้ด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้นะสำหรับใครที่ชอบเล่น AK นะครับ AK สวยๆแบบนี้ AK ลายนี้เป็นลายที่สวยที่สุดในเกม วงเล็บสำหรับผมนะฮะ ลาย 5,000 นี่แหละ สวยสุดแล้วนะอ่ะปืนแรก็หลายปืนอยู่ มีปืนกีตาร์ให้ด้วยนะฮะคูตี้ PSG นะครับ มี AK 4,000 ด้วยนะ ต้องเติม 4,000 ถึงจะแลกมาได้นะครับ ก็เฉพาะแค่ AK ก็ 9,000 แล้วนะสำหรับ ID นี้สไนเงินบวก 10 นะครับ Pro AK นะ หรือ AK เลือดบวก 10 PSG เลือดนะ PSG เลือดถุย Pro PSG นะฮะสไนเลือดนั่นแหละนะฮะ Oscar PSG1 นะครับ บวก 10 Oscar M4 นี่ก็แรงนะครับ บวก 10 เยอะเลยนะ บวก 10 AK บวก 10 ดากูนอฟ มีอากุมาดากูนอฟนะครับ ID มีอยู่ 5 ปีนะ ปืนพก Golden Shower นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีขวานทองบวก 10 นะครับ ปืนพกก็ตามนี้เลยนะฮะ เหมือนงานจะเข้าผมแล้ว นี่นะครับ ขวานต่างๆนะ เอาระเบิดมีให้เยอะเลย 4 ชุด โอ้ SP เยอะมากนะครับ SP เหลือ 360,000 นะฮะสำหรับตัวนี้นะ ต้องบอกว่าเหลือ SP เยอะให้เยอะเลยทีเดียว มาดูในส่วนของเกมไอเทมกันต่อนะครับ เกมไอเทมก็จะเหลือเป็น ชื่อสีนะครับ เปลี่ยนอาวุธเร็ว 7 วันนะฮะ ค่าทีม 2 วัน มีเซตมังกรให้นะครับ 30 วันนะ ก็ถือว่ายังมีเซตให้แต่งตัวกันอีก 1 เดือนนะครับ โอเคตามนี้ ก็สรุปเลยนะครับ ตัวนี้นี่ บวก 10 เยอะมากนะฮะ เดี๋ยวดูช่องแดงๆ 1 กระบอก 2 กระบอก 3 กระบอก 4 กระบอก 5 กระบอก 6 กระบอก 7 กระบอกนะฮะ โอ้โห บวก 10 7 กระบอก ถ้าขวานด้วยก็ 8 นะฮะ บวก 10 เพียบนะครับ ตัวนี้ สถิติสวยนะฮะ ยศ 4 3 ดาวน้ำเงินนะฮะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม ผ่าน Facebook Line ID นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือดูได้จากด้านซ้ายบนของท่านนะครับ ID ที่ 091 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่า คุ้มสมราคานะฮะ เพราะบวก 10 เยอะมากนะครับ สถิติสวยด้วย นะ ไอเทมพร้อมเล่นนะ ก็ซื้อไปก็เล่นได้เลยนะฮะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ